เพราะว่าป้าน่ะเป็นมานานแล้ว จริงๆป้าไม่อยากพูดเลยอ่ะเหมือนป้าเกิดใหม่เลยอ่ะแล้วเหมือนได้ขาใหม่เลยอ่ะ
อืม
แม้กระทั่งจะกินข้าวอ่ะหนูยังกินกินข้าวกันปลา กระเทกไป หนูป้ากินตอนแรกสองกล่องนี่หนูป้าบอกว่าป้าถอดใจใช่ไหม คือมันไม่หายสักทีแล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้อย่างเงี้ย พอเริ่มกล่องที่สาม มันค่อยๆเริ่มดีขึ้นทีละนิดพอตื่นเช้ามาแบบ เออ เรา ใช้ก้าวนี้ก็เออเออมันเจ็บน้อยลงเว้ยเฮ้ย มันเจ็บน้อยลงว่ะ เออเราก็เออ กายเราไม่แข็งแรงแล้วเรา หาเงินได้ยังไง
สวัสดีค่ะ เจี๊ยบค่ะ จากศูนย์ดูแลโรคข้อและกระดูกนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมีผลิตภัณฑ์มาแนะนำนะคะ ก็คือดีบูนนะคะ ดีบูนช่วยเกี่ยวกับเรื่องโรค อาการโรคของข้ออักเสบนะคะ ปวดหลังปวดเอวปวดเข่าปวดสะโพกร้าวลงขากระดูกทับเส้นนะคะ แล้วก็ทุกอาการปวดที่เกิดจากโรคข้อและกระดูกเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวนะคะ จากผู้ใช้จริงกันค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ถ้าใครสนใจรับโปรโมชั่นพิเศษนะคะ โทรมาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
อ๋อป้ามีอาการเจ็บหัวเข่าแล้วก็ตึงตึงใต้ใต้ขาพับ
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็แข็ง
อืม
เออ เดินเดินเจ็บอะเดินไม่ได้
ค่ะ
เออ แล้วป้าเป็นหัวเข่าเสื่อมมาป้าเป็นมานานแล้วเป็นเป็นประมาณแปดถึงสิบปีได้ประมาณเนี้ย
โอ้โหนานมากเลย
อ่าแต่ว่าตอนนั้นน่ะคือมันไม่ไม่มีอาการมากมายขนาดนี้ไงก็มันไม่ได้เจ็บมันก็คือเจ็บเจ็บไม่หายนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อค่ะ แล้วคุณป้าก็เป็นเอ่อสาเหตุมาจากอะไรเอ่ย
อ่า ป้าทำงาน
ก่อนที่จะเป็นแบบนี้
ป้าซักรีดเสื้อผ้ารับจ้างซักรีดเสื้อผ้าแล้วป้าก็น่าจะยืนนาน
ค่ะ อืม
ยืนเป็นวันๆเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ่าแล้วก็ เดินขึ้นลงบางทีลูกค้ามาเอาผ้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงจะเกิดจากสาเหตุพวกหมอก็จะไปเอ็กซเรย์เขาบอกป้าเข่าเสื่อมแล้วนะป้าจะทำไหมทั้งหลังด้วยทั้งขาด้วยสองข้างด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็แพงอยู่นะป้าก็บอกว่าป้าไม่ทำหรอกป้าไม่มีตังค์
ค่ะ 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 ค่ะมันเท่าไหร่ค่าผ่า
แสนกว่าบาท
โอ้อันนี้โรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาล
อ่ะ โรงพยาบาลโรงพยาบาลรัฐโรงใจทนไม่ไหวแล้ว
เอกชนอ๋อ ค่ะ
ไม่อยากเป็นผู้ป่วยติดเตียงไม่อยากนอน เฉยๆกิจวัตรประจำวันในบ้านของตัวเองเนี่ยก็แค่เดินอย่างเงี้ยเดินบ้านเราเข้าห้องน้ำมั่งยังเดิน
ยังทำไม่ได้ใช่ไหมคะอืม
ทำไม่ได้เลยนั่งห้องน้ำก็ปล่อยปึ้ง
อืม
โถจะบาดก้นตายนั่งเก้าอี้ก็ปึ้งเก้าอี้เนี่ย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 ลุกไม่ได้
อืม ค่ะค่ะ
พอลุกตัวนี้เจอรีวิวที่เขารีวิวหลายๆหลายๆอย่าง
ค่ะ
อืมมันก็ตรงโรคจากเราที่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 เราเป็นน่ะเออ
ที่เราเป็นอยู่ใช่ไหม อื
ใช่ไหมป้าก็เลยตัดสินใจเลย
โทรเลยเหรอ
โทรเลยเดี๋ยวกินวันแรกอะเช้ามาก็จะเจ็บก็คือตัวแทนเขาบอกไว้แล้วแหละ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ป้าก็เอาเจ็บกันเจ็บเป็นไงเป็นกัน
ค่ะ
อ่าป้าก็กินมาเช้ามาก็เจ็บจริงๆ เจ็บจริงๆเจ็บแบบอื
เจ็บหนักกว่าเดิมใช่ไหมคะ
แทบจะร้องไห้เลยอือเจ็บมากกว่าเดิม
อืมค่ะ
พอกินกล่องที่สอง
ค่ะ
มันก็ยังไม่หายมันก็ต้องกินพาราอยู่นั่นแหละโทรหาตัวแทน
ค่ะ
บอกว่าป้าทนไม่ไหวแล้วนะป้าไม่สั่งแล้วล่ะมันมันไม่หายอ่ะ
ค่ะ อืม
แล้วป้าก็จะทำกิจวัตรประจำวันของป้าน่ะไม่ได้เลย
ใช่ไหมคะ
ตัวแทนก็เลยบอกว่า ป้าลองอีกครั้งหนึ่งลอง
ให้ครบเซตใช่ไหม
ลองดูนะ อ่ากินกล่องที่สามประมาณซองที่สองได้
ค่ะค่ะ
ป้าก็ลุกขึ้นมา อุ๊ย ตอนเช้าก็ขาก็ลงจากเตียง
ค่ะ
พอก้าวลงจากเตียงปุ๊บเราก็ต้องยืนใช่ไหมเพื่อจะตั้งหลักเพื่อเราจะได้เดินเกาะ
ค่ะ ค่ะ
เกาะหน้าทีวีก่อน อือ ทำไมมันไม่เจ็บมันเจ็บน้อยลง
ค่ะ
ป้าก็ยืนอุ๊ยทำไมมันเจ็บน้อยลงอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออจนมาถึงกล่องที่สี่เออจากตึงนี่เออไม่ตึง
อ่า
เออจากตึงตรงตรงนี้ข้างๆเนี่ยเออไม่ตึง
งอได้มากขึ้นเหรอ
งอได้มากขึ้น
ไหวไหมคะเนี่ย
คุ้มมากๆเลยกินได้ขนาดนี้แล้วคุ้ม ให้เราเดินมีชีวิตที่เราจะต้องใช้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยได้ธรรมดาเงี้ย มันคุ้มมากๆเลยกับเงินขนาดนี้นะ
ค่ะค่ะ
ถ้าป้ารู้ตั้งแต่ตอนแรกนะป้าจะไม่ไปเสียกับไอ้พวกนั้นนะ
ใช่ไหมคะ
อืม
อืมโอเค
จริงๆ
ค่ะ
ป้าจะไม่ไม่ไม่เสียกับไอ้พวกที่ป้ากินกินมาใครนะคะที่เป็นแบบนี้ ไม่ต้องคิดเลยว่าแพง นะมันคุ้มค่ากับราคา
ค่ะ
นะ
ราคาเท่าไหร่นะคะคุณป้า
ดี หนึ่งพันแปดสิบห้าบาท
ค่ะหนึ่งกล่องใช่ไหม
ค่ะต่อหนึ่งกล่องเนี่ยหนึ่งพันแปดสิบห้าบาทกินเลยค่ะดิฉันไม่มีตังค์ดิฉันยังต้องกินเลย <laughs> ดิฉันไม่มีตังค์ดิฉันต้องกินเลยเพราะว่าดิฉันไม่อยากเป็นผู้ป่วยติดเตียงอย่าอย่าให้มาเป็นภาระของใครเลย
ค่ะ ค่ะ คุณป้าชูกล่องเลยค่ะ
มีตรงนี้ นี่นี่นี่เนี่ย
ป้าไม่ได้เป็นหน้าม้านะคะ
นี่นะไม่ได้เป็นนี่นี่ชื่อ
ค่ะนี่ป้าสั่งจริงซื้อจริง
สั่งจริงซื้อจริงนี่นี่ชื่อข้างหลังก็มีนี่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 ไงนี่ไงเออเออกล่องอยู่นู่นก็มีอีกมันพอดีใส่ยาอยู่
ค่ะ ค่ะ <laughs> โอเค
เนี่ย
ค่ะอืม
ไม่ได้เป็นหน้าม้าเลย ถ้าไม่ดีจริงนะ
นะ
ก็ไม่กินหรอก
ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบ และสารสกัดอันทรงคุณค่า จากกระดูกอ่อนปลาฉลาม โดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลาม ถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่า และมีมูลค่าทางการตลาดสูง ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟ เพรเดน จากประเทศสหรัฐอเมริกา พบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้น สามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อน รวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์ โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลัก ปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อม ดังนั้นในชีวิตประจำวันเราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วย Pine Bark Extracts ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ ีในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกาย รวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบ ด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดี